ค่ะถ้าถามว่ารู้จักกับพี่พลได้ยังไงแล้วก็ประทับใจอะไรนะคะก็คือขอเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเทรดมาก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยคิดจะเทรดมาก่อนเลยด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าอย่างประสบการณ์หนูอะคือตอนหนูเรียนนะคะแม่เขาเทรดมา3-4 ปีแล้วเขาไม่เคยได้ถอนเลย เขามีแต่เสียเสียเสียอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเหมือนยิ่งมันไม่เชื่อค่ะว่าแบบเทรดมันทำเงินได้จริงเหรอแบบ ขนาดแม่หนูก็แบบเป็นคนเก่งนะในสายตาหนูอะแต่ทำไมเขาแบบเทรดมา3-4 ปีเขาเรียนมาเป็นร้อยแล้วเขายังถอนไม่ได้เลยค่ะ แล้วพอหนูเรียนจบปุ๊บเนี่ยหนูก็แบบอ่าอีกไหนลองสิอยากลองว่าอืมมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวนะ <laughs> ค่ะประมาณนี้หนูก็เลยแบบว่าไปถามแม่ว่าแบบเนี่ยหนูอยากลองแม่เรียนมาเยอะแล้วมีแบบ พี่คนไหนแนะนำไหมแม่ก็ส่งคลิปพี่พลใน YouTube มาให้ค่ะแต่ว่าแม่ไม่เคยเรียนกับพี่พลนะคะ พอหนูนั่งเรียนคลิปพี่พลใน YouTube ไปได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะก็มีความรู้สึกว่าอยากลองเรียนกับพี่พลจริงๆจังๆเพราะว่าถ้าให้ดูคลิปแล้วมาเริ่มเองตั้งแต่ศูนย์คือเริ่มไม่ถูกค่ะ แล้วตอนนั้นก็คิดว่า อาจจะเก็บตังค์เรียนอาจจะได้เรียนสัก ประมาณปีหน้าปลายปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือมันเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นค่ะพี่พลคือช่วงนั้นแฟนแฟนคนปัจจุบันหนูอะค่ะเพิ่งมาคบกันพอดีแล้วเขารู้ว่าหนูอยากเรียนปุ๊บเขาแบบเธอเรียนสิเดี๋ยวเขาแบบส่งเธอเรียนก็ได้แบบคือมันเกิดขึ้นแบบ ไวมาก <laughs> คือต้องขอบคุณทั้งโชคชะตาที่แม่แนะนำพี่พลมา หนูอยากเรียนพี่พลเจอแฟนพอดีแฟนส่งเรียนพี่พลคือทุกอย่างมันมาบรรจบกันแบบลงตัวมากแบบหนูตั้งตัวไม่ทันแล้วแบบฮะ ได้เรียนแล้วเหรอ แล้วได้เรียนกับพี่พลแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะจากที่หนูตามดูเพจพี่พลตลอดนะคะก็คือแบบเห็นพี่พล ลงตลอดเลยทุกวันว่าได้ไม้ไหนบ้างไม้ตอนช่วงไหนบ้างคือ อย่างตอนเนี้ยหนูเรียนจบแล้วใช่ไหมคะพี่พลก็ยังแบบลงอยู่ทุกวันมันทำให้หนูรู้สึกว่าเหมือนมีพี่พลเคียงข้างตลอดเหมือนมีเฉลยให้ดูอยู่ทุกวันนะคะว่าเราแบบทำไมเราไม่เข้าจุดเดียวกับพี่พลเราช้าไปไหมหรือว่าเราเร็วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อที่เลือกพี่พลแล้วก็ไว้วางใจให้พี่พลเป็นอาจารย์คนแรกแล้วก็คนเดียวที่หนูคิดจะเรียนด้วยนะคะก็คือชอบมาตั้งแต่ดูคลิปใน YouTube แล้วอะค่ะพี่พลคือแบบมีออร่าออกมาเลยว่าแบบเป็นคนใจเย็นใจดีเป็นคนเก่งแล้วก็รู้จริงๆค่ะพี่พลคือแบบตอบได้ทุกอย่างแล้วก็ผลงานของนักเรียนแต่ละคนที่พี่พลเอามาโชว์ก็คือแบบเลิศมากคือทำให้ตัดสินใจไม่นานเลยค่ะ ปัญหาของมือใหม่ที่หนูเจอนะคะก็คือส่วนตัวหนูรู้แค่ วงการเนี้ยมันมี buy กับ sell หนูรู้แค่นั้นเลย แล้วคือ <laughs> คือแบบว่าปัญหาที่หนูเจอเลยจริงๆนะคะจะเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะพี่พล เป็นเรื่องของความโลภความเป็นมือใหม่ความไม่รู้ความกลัว ความไม่เข้าใจตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งพี่พลสามารถแก้ไขให้ได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เรียนปูพื้นฐานแล้วก็เทรด setup เทคนิคต่างๆรวมไปถึง mindset นะคะคือโหพี่พลคือสอนตั้งแต่ปูพื้นฐานว่า forex คืออะไรมันขึ้นหรือลงจากปัจจัยอะไรบ้างแต่ละข่าวมันมีผลกระทบอะไรคือสอนลึกแล้วก็ละเอียดมากๆตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะส่วนเรื่องของ mindset นะคะพี่พลอะลองมาให้หมดแล้วจากประสบการณ์ของพี่พล คือถ้าอยากสำเร็จหรือว่าหลีกเลี่ยงอะไรอะ อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำก็คือแค่ฟังที่พี่พลเตือนแค่นั้นเลยค่ะเช่นไม่โลภเก็บกำไรก่อนทำงานแล้วต้องได้เงินไม่ใช่เสียเงินแต่เรื่องของอารมณ์เนี่ยถึงพี่พลพูดมามันก็ต้องฝึกกับตัวเองจริงๆด้วยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเทรดแบบไร้ความรู้สึกตั้งแต่เริ่มเพราะว่าต้นทุนคนเรามันไม่เท่ากันนะคะใช่ ความอ่อนไหวต่อตัวเลขก็ไม่เท่ากันด้วย แล้วก็ในเรื่องผลของการฝึกของหนูนะคะ คือขนาดหนูยังไม่เก่งมากค่ะ แต่คือมันดีขึ้นทุกวีคเลยจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะความแตกต่าง ของการเรียนที่อื่นกับมาเรียนกับพี่พลนะคะคือที่อื่นหนูไม่ค่อยแน่ใจค่ะเพราะหนูมีแค่พี่พลคนเดียวเลยจริงๆ <laughs> แล้วก็แต่ว่าที่มาเรียนกับพี่พลอะไม่เคยคิดเสียดายเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยไปอยากเรียนของใครอีกเลยคือถามอะไรไปพี่พลคือตอบไวมากแม้พี่พลจะมีนักเรียนเป็นร้อยร้อยคนพี่พลก็ยังตอบหนูไวมาก แล้วก็ พี่พลอะเทรดทีได้เป็นล้านล้านแต่ก็ไม่เคยทิ้งนักเรียนเลย คือ หนูถามซ้ำเรื่องเดิมบ่อยมากเพราะหนูแบบค่อนข้างเป็นคนเข้าใจยากคือพี่พลก็ไม่เคยว่าเลยพี่พลใจเย็นแล้วก็พี่พลตอบทุกอย่างช่วยทุกทางทั้งเรื่องเทรดเรื่องอารมณ์เรื่องจิตใจแล้วก็พี่พล มี connection เยอะๆอีกเพียบเลยค่ะจากคนที่มาเรียนกับพี่พลค่ะ ปัญหาของหนูก่อนที่จะมาเรียนกับพี่พลนะคะก็คือ หนูอะมีปัญหาเรื่องการขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะคือหนูเป็นคนขี้กังวลมากๆเป็นคนย้ำคิดย้ำทำไม่มั่นใจตัดสินใจไม่เก่งคือ ง่ายๆแค่วันนี้หนูจะกินอะไรดีหนูยังให้คนอื่นเลือกให้เลยอะพี่พล จริงๆ แล้วก็การมาเรียนกับพี่พลเนี่ยช่วยให้หนูอะเรียนรู้ที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะว่ามันไม่มีใครมาบอกหนูได้เลยว่าณตอนนั้นอะหนูควรจะกดหรือว่าไม่กด ซึ่งพี่พลอะบอกหนูว่าให้กล้าได้กล้าเสีย แล้วพี่พลก็สอนให้หนูเก็บสถิติว่าคนเราอะไม่ได้เล่นเอาชนะ100%แต่เล่นเอาเงิน ได้น้อยก็ดีกว่าเสียพี่พลพูดเสมอ แล้วก็ถึงจะมีแพ้บ้างแต่ว่าถ้าทางอาทิตย์ปิดบวกอะแค่นั้นมันก็ดีแค่ไหนแล้วอะคะแล้วก็พี่พลสอนว่าแพ้ได้ไม่ใช่แพ้ไม่ได้คนเราอะไม่ได้เป็นเทพ แล้วก็อย่างหนูอะมีหลายครั้งที่เข้าออเดอร์ช้ามากเพราะว่าหนูขี้กลัวพี่พลบอกกับหนูเสมอว่าถ้าไม่กล้าออกออเดอร์อะก็เทรดไม่ได้นะให้เชื่อมั่นในหน้าเทรดแล้วก็กดไปเลย คือมันช่วยสร้างกำลังใจให้หนูได้มากๆเลยค่ะคือถ้าหนูยังทำได้ใครก็ทำได้เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ <laughs> ค่ะเนื้อหาที่พี่พลเอามาสอนนะคะคือมีตั้งแต่พื้นฐานเลยพื้นฐานหน้าเทรดไปยัน advance มีสิ่งต่างๆที่ทั้งมือใหม่มือเก่าควรรู้นะคะเช่น Price Action พวก Indicator Pattern ข่าวที่ควรระวังแนวรับแนวต้านตียังไงควรเล่นกี่โมงเล่นตัวไหนบ้าง อ่ามีวิดีโอสอนการบ้านสอนตรวจการบ้านของพี่ๆอะค่ะรุ่นก่อนๆว่า พี่เขาผิดพลาดเรื่องอะไร อะไรห้ามทำ อะไรทำแล้วดี คือมีครบจบที่เดียวเลยค่ะ เวลาส่งการบ้านไปพี่พลก็จะตรวจคอมเมนต์ให้ทีละคนเลยว่าควรไปแก้ตรงไหนบ้างค่ะ ค่ะคือบรรยากาศครั้งแรกที่หนูได้เรียนนะคะก็คือขอสารภาพเลยว่าไม่ได้นอน <laughs> คือด้วยความหนูเป็นคนขี้กังวลคือหนูมีอะไรคิดในหัวตลอดเวลาค่ะหนูนอนไม่ได้จริงๆคือตื่นเต้นมากแล้วพอมาเจอพี่ๆทุกคนก็คือแบบ สนุกมากพี่พลแต่ว่าพอเห็น win rate พี่ๆเขาก็อาจจะแบบรู้สึกกดดันบ้างเพราะว่าพี่ๆเขาเก่งกันมากๆเลยหนูก็รู้สึกว่าแบบตัวเองต้องแบบมากกว่านี้ค่ะใช่แต่ว่าโดยรวมแล้วคือสนุกเลยค่ะพี่ๆคือน่ารักมากรวมถึงโค้ชพี่พลโค้ชพี่บอมคือทุกคนแบบ nice มากเลยค่ะ ค่ะที่ทุกคน ได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะ คือลูกศิษย์พี่พลเนี่ยจะเข้าได้คมแล้วก็เข้าแล้วพุ่ง stop สั้นนะคะหนูขอการันตีเลยค่ะว่าจริงแท้แน่นอนค่ะ คือขนาดหนูอะค่ะยังไม่ได้เก่งมากค่ะหนูเพิ่งเรียนกับพี่พลที่แรกแล้วก็ที่เดียวด้วยแล้วก็เป็นมือใหม่ด้วยคือขนาดหนูยังทำได้แล้วยิ่งพี่ๆที่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะอย่างพี่ๆในคลาสหนูอย่างเงี้ยเขาก็มีประสบการณ์กันมาก่อนใช่ไหมคะ คนที่ไม่มีก็มีค่ะคือแต่ละคนเขาเข้าคมมากแล้วก็แบบคือ แทบจะเข้าจุดเดียวกับพี่พลเลยค่ะ ส่วนหนูก็มีแบบเวลาหนูเข้าไม้เดียวกับพี่พลที่พี่พลแชร์ลงเพจใช่ไหมคะ หนูก็จะแบบเฮ้ยดีใจกรี๊ดกร๊าดกับตัวเองว่าเฮ้ยนี่แม่ดูสิหนูเข้าที่เดียวกับพี่พลเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมพี่พลนะคะเป็นคนที่เก่งมากๆคือประสบการณ์แน่นสุดๆพี่พลเป็นคนจิตใจดีมากๆค่ะแต่ว่าแม้ในคลิปการบ้านจะดูดุดุนิดนึงค่ะ <laughs> คือที่พี่พลดุอะเพราะพี่พลหวังดีกับทุกๆคนค่ะอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จพี่พลเป็นคนใจเย็นแล้วก็ friendly มากๆแล้วก็ที่หนูอุ่นใจมากๆก็คือมาเรียนกับพี่พลอะถึงจะเรียนจบไปแล้วพี่พลก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ มีปัญหาติดขัดอะไรยังไงพี่พลอยู่ข้างๆให้คำแนะนำตลอดค่ะ ก็ฝากถึงทุกคนที่ยังตัดสินใจอยู่นะคะไม่ต้องคิดแล้วค่ะเรียนเลยค่ะแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าถ้ามัวแต่กลัวก็ไม่ได้เริ่มนะคะ ค่ะในเรื่องของการที่มีคนก๊อปวิชาพี่พลไปสอนนะคะส่วนตัวหนูมองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของคนเรียนที่จะเลือกนะคะว่าสบายใจแบบไหนแต่ถามว่าเขามีประสบการณ์มากเท่าพี่พลไหม เขาตอบคำถามเราได้ทุกอย่างที่เราสงสัยเหมือนพี่พลไหมหนูเองก็ตอบไม่ได้นะคะว่าเขาทำได้ไหมหรือที่ไหนทำได้บ้างแต่หนูที่เรียนกับพี่พลมาพี่พลทำได้แน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียนกับพี่พลมาแล้วนะคะรีบดูวิดีโอนะคะยิ่งดูเยอะก็ยิ่งดีค่ะการบ้านยิ่งทำเยอะก็ยิ่งเก่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เรียนจนฝันถึงพี่พลหรือว่าได้ยินเสียงพี่พลแว่วมาในหูระหว่างวันอันนั้นคือยังเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณ Trader Overseas นะคะทุกคนค่ะมาสำเร็จไปด้วยกันนะคะเราพบกันในงาน meeting ของพี่พลค่ะแล้วเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ